หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง v e r i s i .com นะครับ จุ๊บจุ๊บ มา โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Resident Evil 4 demo ของChainsaw Demo คือตอนนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก คือผมอยากเล่นตัวเกมหลักแบบมากๆเลย รู้สึกว่าจะมาตอนปลายเดือนป่ะ โอเค ผมจะไม่พูดช้า เข้าเกมมาก่อนแล้วกันตอนนี้ เดี๋ยวขอดูตั้งค่าหน่อยสิ โอเค ผมว่าผมน่าจะตั้งค่าอะไรเสร็จหมดละปะเราไปเล่นกันดีกว่า ตอนนี้ถึงแม้จะเป็น demo ผมก็แบบตื่นเต้นโคตรๆเลยมาดูในเกมดีกว่าว่าผมจะทำได้ดีแค่ไหนตอน demo นี้
September 30th, 1998.
Capcom Presents โอ้ September 30
It's a day I'll never forget.
19 1998โอ้โห เป็นวันที่ฉันไม่เคยลืม
The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out,
ใน สถานีตำรวจนั่น ในคืนนั้น
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
ชื่อเดคุณซิตี้
Somehow I made it out,
โอ้ โห
but too many others weren't so lucky.
บางครั้งฉันก็คิดว่าถ้าหากฉันไม่โชคดีออกมาได้ล่ะ
I was asked later to join a top-secret government program.
หลังจากนั้น ฉันก็เข้าร่วมกับอะไร นะโปรแกรมของประธานาธิบดี
Not that I had a choice.
ฉันมีทางเลือก
The training, punishing missions, nearly killed me.
ฉันเรียนรู้ ที่ต่อสู้และ ฟาดฟัน
But at least they kept my mind off everything.
โอ้โห
If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second.
แต่ผมแปลไม่ออกแล้วตอน นี้ผมกำลังอินกับฉากอยู่ตอน
This time,
นี้
it can be different. It has to.
มาเข้าสู่เรื่องราวสักทีหนึ่งโดยตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเวลา 6 ปีแล้วที่ลีออนรอดชีวิตมาจากเหตุการณ์และโคซิตี้หายนะทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจาก Umbrella Corp หลังจากมีชื่อเสียงในฐานะสารพิเศษของสหรัฐ เขาได้รับมอบหมายให้ตามหาลูกสาวของประธานาธิบดีที่หายตัวไป การค้นหาของเขาได้นำพาเขามาสู่บ้านแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านที่โดดเดี่ยวในยุโรป ซึ่งหน่วยข่าวกรองบอกว่าได้พบเด็กหญิงที่เข้ามาในหมู่บ้านนี้ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยบอกว่าแม้แต่บาดแผลในอดีตของลีออนก็ไม่สามารถเตรียมให้เขาพร้อมได้ เพราะว่าเป็นความฝันร้ายในอดีตของเขา แล้วก็ความวิปจริตที่เขาจะพบที่นั่น <laughs> โอเค ภาษาอังกฤษกดศูนย์นะแปลได้แปลเอ้ย เข้ามาแล้วเนี่ย โอ้โห chapter 1 HK ภาพโคตรสวยทุกคน ภาพสวยแบบสวยมาก ไอเนี่ยมองรอบๆป่ะคิดว่าเมื่อกี้อ่านไม่ทันด้วยมันจะดูฉาก โอ้โหผมจำไอ้สัญลักษณ์นี้ได้ ตรงหน้าหมู่บ้าน คือในภาพต้นฉบับมันจะมีอีกาเกาะอยู่เว้ยแล้วเราจะอะไรนะ เราจะสามารถแบบยิงอีกาเอาของได้ เราเปิดของไงเนี่ย อย่าบอกนะว่าคือตอนนี้คือยังควักปืนไม่ได้อะ อยากจะว่าโอเควิ่งได้วิ่งได้โอเค ผมจะไม่วิ่งแล้วกันนะเพราะว่า ผมอะไร
How far could he have gone?
ผมจะดูพื้นที่ก่อนนะคือแบบยังชอบมากตอนนี้ โอ้โหทางเข้าของบ้านคือมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย แล้วนี่อะไร โอ้โหซากกวาง ทำไมมันเละเทะอย่างนี้ เอ้ากด E นั่งเหรอเพิ่งรู้ เฮ้ยกด E นั่งก่อนทุกคน แล้ว control คืออะไรทำไม E มันนั่งวะ โอเคโอเคค่อยๆเดินมาก่อนนะE นั่ง E นั่งสวย โอ้โหบ้านหลังนี้มันสวยอย่างนี้ไหมเนี่ย คือในภาพต้นฉบับมันไม่ได้สวยขนาดนี้นะ คือแบบตอนนี้คืออย่างตื่นเต้นมากอะ ในภาพต้นฉบับมันจะมีกล่องอยู่มุมนี้เอ้าไม่มีไปไม่ได้โอเค น่าจะให้เขา <coughs> น่าจะให้เราเข้าแบบประตูอย่างเดียวโอเค ผมดื้อผมไม่ไปอ่ะผมจะมาโซนนี้โอ้โหไม่มีนึกว่าจะมีแบบบาซูก้าดอกไปอยู่โอ้ยกระตุกกระตุกเยอะก็กระตุกเฉยเอ้ยกดย่อทำไมวะเนี่ย มาเอฟก่อนโอ้โหทำไมทรงผมลีออนมันเบียววาวอย่างนี้วะเนี่ย ขึ้น save เฉยเลยโอ้โหตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมอยากให้ถึงวันนั้นได้ไว มาก
Anyone home?
คือบ้านไหมครับเอ้ยประตูปิดเฉย ตอนนี้มาได้ไหม เอ้ยไปได้แล้วห้องนี้ล่ะห้องนี้เปิดได้ปะ เอ้ยโอ้โหเป็นห้องนอน เราเข้ามาห้องนอนเฉยเลยนี่สัญลักษณ์ของเอ้นะ แซตเลอร์ปะสัญลักษณ์ ไอ้กลุ่มลอสยูเนดอสอะไรสักอย่างแหละเอ้ยเรามองลอดตรงนี้ได้แต่เอ๊ะ มีอะไรไหมโอ้โหไม่มีเลย แล้วก็มีอะไรอีกไหม โอเคไม่มีแล้วแถวนี้โอเคก็ไปก่อนแล้ว เราไม่ต้องกด F ก็ได้นี่ประตูรู้สึกว่าเดินชนก็คือแบบไปแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นภาษาที่ไม่ใช่เป็นภาษาอังกฤษน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสไม่ก็สเปนสักอย่างหนึ่งซึ่งแบบอ่านไม่ออก เอ้ยโอ้โหไอ้ตรงประตูนี่ก็ภาษาอะไรก็ไม่รู้ เปิดไม่ได้โอเคกลับมาก่อน โอ้โหตามภาพต้นฉบับนี่คือบ้านหลังนี้คือเราไม่ต้องไขปริศนานะอันนี้คือ <laughs> ได้ไขเฉย อ้าวว่ะโอ้โหทำไมกระดักหมีมาเยอะอย่างนี้วะเนี่ย เราเข้ามาแล้วโอ้โหลีออนเอ้ย นายหล่อขึ้นนะเอ้าทำไม <laughs> เห็นตาเขาปะคือตาเขาแบบ น่ากลัวมาก อะ
Sorry to barge in like this.
Sorry นะครับผมไม่ได้จะดูเข้ามา เอ้า ไม่สนด้วย
Busco a un policía.
อ้าวเป็นภาษาสเปน
Vino aquí?
ผมกำลังมองหาผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผมเป็นตำรวจอะไรสักอย่างแหละ โอ้โหแล้วเหมือนเขาคนนั้นกำลังสวดมนต์อยู่ด้วยนะใช่ปะ เอ้ย เอ้ยมีบัตรตำรวจ ตายตรงนี้ เอ้ยแค่เราเอามีดบล็อกได้อย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยอย่างโหดมาก โอ้โห เอ้าไม่ต้องสู้เหรอ ไม่แค่ cutscene แบบ เฉยๆใช่ไหมเนี่ย โอ้โหคุณจะติดเรือไว้เนี่ย เอา ได้เสียงคนกรี๊ด งั้นแปลว่าบ้านหลังนี้คือได้กุญแจมาละ hunter ไอ้นะกุญแจของนักล่าอย่างนี้ไม่ดีแน่โอเค สวย โอ้โหนี่มันซุปอะไรเนี่ย
Stinks.
แมนพวกมันโคตรเหม็นเลย <laughs> ยัดเข้ทำไมลีออนเราอุทานอย่างนี้ปกติลีออนเราจะเป็นคนสุภาพมากนะ เหมือนภาค2เลยคือเล็งค้างจะเป้าจะค่อยๆหุบลง โอ้โหแต่รู้สึกว่าเป้าจะหุบลงไวกว่าภาค2มากเลยเนี่ยโอเคห้องนี้เหมือนจะไม่มีแล้วปะเอ๊ะนี่อันนึงมีอยู่นี่ไงบัตรตำรวจเราหมุนได้ คนนี้เป็นใครเนี่ย เป็นป้าตำรวจกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติ มาริโอ เฟอร์นันเดส คาสตันโย <laughs> ทำไมชื่ออ่านยากนี้วะเนี่ย โอเคไม่น่าใช่ คนอังกฤษแหละก็น่าจะเป็นแบบไม่สเปนก็ฝรั่งเศสประมาณนั้น โอเคได้ละไขประตูมาเดี๋ยว นี่มันการไขภาค7นี่หว่า ห้องนี้มืดมาก แล้วด่านก็ค่อนข้างที่จะวังเวงชอบกล โอ้โหนี่ผมบอกเลยว่าแค่ demo ผมก็ประทับใจแล้วอ่ะก็หวังว่าในเกมเต็มเอ้ยหนูเขาจะไม่ตัดส่วนสำคัญออกหลายๆอย่างนะ นี่แค่แบบบ้านหลังแรกผมรู้สึกว่ามันเล่นได้เยอะเลยอ่ะคือภาพต้นฉบับคือเราแค่เข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ออกไปเลยประมาณนั้น อ้าวตื่นเต้นมากๆโอ้โหตะขอเกี่ยวเต็มหมด แต่ผมอินตามเนี่ย
Hey.
อ้าวนั่นตำรวจนี่ โอ้โหตายว่าผมติดเหลืองแน่แค่คลิปนี้คลิปใช้ได้ฉากเดียว
I read you.
จะได้ยินนาย ฉันฟังอยู่ประมาณนั้น นายอยู่ไหนเนี่ยแล้วก็ตาย มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เดี๋ยวให้กูอีกงอนถ้าผมไปผิดนะ Escape from ออกจากพื้นที่บ้านนักล่า กดขวาเล็งได้แล้วก็ซ้าย ยิง
What was that?
What is that เนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหกุกกักกุกกัก เอ้ยเอ้ย เชี่ย เอ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ชะงักอ่ะ อ๋อกดมีดจิ้มได้ โอ้โหทำไมเขาไม่ชะงักอ่ะ เราเตะได้ปะเอาเตะไม่ได้ เอ้ยตายเลยเหรอโอ้โหเริ่มแรกมาผมก็
Just keeps getting worse.
เลือดลดแล้ว และยิงคือสามนัดตายด้วยเนี่ย แล้วเราเตะยังไงวะอ๋อนี่คือใช้มีดฟันโอ้โหแล้วมีดคือมีแถบนั่นด้วย เอ้ยเดี๋ยว มีแถบพังด้วยเข้าหน้าไปเข้าหน้าไปอ๋อนี่ไงถ้าเกิดยิง stun คือจะ เป็นอย่างนี้ เฉลี่ยคือ3นัดตาย แล้วทำไมกระสุนผมไม่มีวะเนี่ยตอนนี้ เรา parry ไงวะเห็นใน เอ้ยไม่มีเสียงข้างหลัง เอ้ยอ๋อกด Q นั่นได้แล้วก็นี่ย่อ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่อยู่คนนึง เราควรสู้ดีไหม ชี้เหรอชี้เหรอ อีกสักนัดหนึ่ง อีกสักนัดหนึ่ง เฉลี่ย3นัดตายแต่นี่คือผมเหลือกระสุนสุดท้ายแล้ว น่าจะพอไว้แค่แบบ เอาไว้ วิ่งหนีอย่างเดียว โอเคปิดประตูล็อกเลยละกัน เอาแล้วคือ เอ้าเราขึ้นมาชั้นบนเหรอเนี่ย อ๋อนี่ไงแผงข้อมูลของแอดลี่ โอ้โหถูกจับด้วย ติดต่อไฮดิเกนปะเนี่ย
Bruce,
รูท
this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sitrep?
ฉันเจอเบาะแสแล้วนี่ไงไฮดิแกนจริงด้วย
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
โอ้โห จะมาเจอเธอที่ หมู่บ้านนี้
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake.
ฉันต้องการพื้นที่อะไรนะฉัน
She may have been taken there.
Copy that.
ต้องการอะไรสักอย่างแหละต้องการ
I'll see what I can find.
location ในการไปหานั้น
Something's happened to the people here. My escorts are...
เดี๋ยวเข้าแล้วก็มีบางอย่างจะเกิดขึ้นกับฉันที่นี่และซึ่งไม่ดีแน่โอ้โหโดนเลย
Gotta go. Talk later.
เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกันโอ้โหแล้วคือชิบหายละกี่คนวะเนี่ย3คน
I'll let myself out.
โดดไปอย่างนี้เลยอะ คือถ้าต้นฉบับคือเราต้องโดดเองอะนี่คือเป็น cutscene เลยคือแบบ อย่างหล่อเท่มาก โอเคน่าต้องไปละตอนนี้ เราจะอยู่ตรงนี้นานไม่ได้ นี่ไง เราต้องไปโอ้โหสะพานนี่คือเหมือนเดะเลย คือถ้าเป็นภาพต้นฉบับมันจะมีคนนั่งตรงนี้แล้วก็โวยวายไอ้นี่ไอ้นี่ไงโง่อะไรสักอย่างนั่นแหละเฮ้ยอีกาถ้าเรายิงเราจะได้ของไหม นี่ไงนี่ไง อีกาได้ของ ฮะ เอ้ยได้ gunpowder โอ้โหเอามา craft กระสุนได้แต่ตอนนี้คือเรา ระบบปีแล้วใช้แค่มีดฟันได้อย่างเดียวตอนเนี้ย นี่ได้มีกอง ขอกระสุนหน่อยเอ้ยแจ๋ว12นัด ยอดมาก เราใช้ปืนยิงกาได้ของเหมือนเดิมเลยอย่างชอบมากตรงนี้ save ได้โอเค ฟันมา ได้ gunpowder มาเอ้าเรา save ไม่ได้เหรอ นี่ถามจริง save ได้ปะขอได้ได้เหอะ save ไม่ได้อะทำไมอะ demo ไม่ให้ save เหรอนิดนึงก็ยังดีอะ นี่ไงอีกาตัวนึงสองตัวด้วย เอ้ยโอ้โหยิงตัวไม่ทัน ว่าจะเหมาสองหน่อย นี่เป็น อะไรนะ ท่อน้ำไม่ใช่ท่อน้ำบ่อน้ำเอ้ามีหมาตายโอ้โหได้ gunpowder รัวๆเลย รู้สึกว่าตรงนั้นจะเป็นทางไปต่อแล้วตรงนี้คือฟาร์มได้ โอเคเข้าวันนี้ก่อนกระสุนเพิ่มแจ๋ว ได้มา17 นัดแล้วทั้งหมดแล้วตอนนี้ แล้วบ้านหลังนี้เป็นไรเนี่ย ทำไมฉากกันแบบ อลังการงานสร้างอย่างนี้ อันนี้คือนะผมไม่ได้ปรับ ultra เนี่ยคือปรับแค่แบบ medium กับ high แบบปนๆกันไปอ่ะคือต้องการความลื่นเฮ้ยได้เหรียญเงินเอามาซื้อของกับ พ่อค้าปืนได้ โอ้โหอันนี้เป็นซากรถ ผมอยากเข้าไปกระทืบมากเลยอ่ะนี่ไงจูไว้เตะได้แล้วแล้วก็เอามีด one hit kill ปะเนี่ยเห็นปะโอ้โหได้ โคตรโหดเดี๋ยวใจเย็น แล้วก็เตะอย่างนี้เลยเหยียดเคโคตรโหด ถ้าเกิดเราเอามีดจิ้มมั่วได้ปะเราเสียอันนั้นไหมโอ้โหเสีย โอเคงั้นก็ไม่ควรจิ้มบ่อยถึงแม้จะมี5 one hit kill แบบ ง่ายๆก็เถอะโอเคเก็บไว้ฮะเก็บไว้ ผมคิดว่าใน demo นี้เราคงไม่ได้มีดเพิ่มอะไรสักอันเอ้ยโอ้โหแม่งลืมมองให้ตาย ลืมว่ามันมีกับดักตรงพื้นอยู่โอ้โหแล้วเจ็บแล้วตอนนี้โอ้โหลีออนเราเจ็บหนักอะ มันจะมียาไหมเนี่ยตอนนี้เฮ้ยได้ยาแดงมา สวยเฮ้ยโอ้โหดีได้แบบ reflex เราโหดไง reflex เราโหดไงอ้าวตายเลยเนี่ย <laughs> โอเคเก็บกระสุนมา ได้ระเบิด flashbang มาอย่างโหดมาก เอาอ๋อนี่ไงเรา เลข1เป็นปืนพกเลข2เป็นระเบิดแฟลชโอเคจำไว้ รู้สึกว่าจะตั้งได้ปะเอ้ยแล้วเหมือนเลือดลีออนคือมันรีให้เองปะทำไมอยู่ดีผมเลือดกลับมาเขียวเฉยเลย เลข2นี่คือสอเราปาได้โอเคแจ๋วมาไปที่ต่อไปกัน เอ้ยอะไรตกมาวะเนี่ย หัวใครวะเนี่ยอยู่บนหัวนี่น่ากลัวไหม โอเค กระสุนตอนนี้เรามีทั้งหมด21นัดตอนนี้ไป cutscene ปะ ตำรวจคนนั้นเราจำได้ ตรงนี้เหมือนเป็นพื้นที่ที่แบบ โอ้โหไฟเผาอย่างนี้เลย โอ้โหเผาทั้งเป็นโอ้โหผมติดเหลืองแน่ชิปนี้ <laughs> โอ้โห คือในภาคต้นฉบับคือมันตายอยู่แล้วอ่ะแต่นี่คือไม่ตายเฉยชิบหายแล้วอย่างน่ากลัวเฮ้ยสมุนไพรเขียวจะแล้วอุ่นใจ โอเคเราจะย่อมาฮะ จะย่อมา เราจะไม่ให้เตียวแตกเพราะเราจะมาแอบฟาร์มของก่อน อะไรวะเมื่อกี้เฮ้ยเห็นปะน่ะเห็นปะน่ะ นี่ไงเราเปิดได้แจ๋ว ระหว่างเปิด stop ปะเหมือนจะ stop อยู่นะ เราออกมา ครับกับสมุนไพรเขียวไว้ใจฉันได้ เอาไปเพิ่มเลือดได้อะแล้วก็มี gunpowder เราจะอ๋อเราต้องมีอันนี้ด้วยสีฟ้าเราถึงจะฮักกระสุนได้แล้วมีดเราใกล้แบบใกล้หมดเต็มทีแล้วตอนเนี้ย เออได้ปะได้ปะมาถ้าเกิดผมบวกกันล่ะแต่ผมอยากฟาร์มก่อนอะ โอเคโอเคไม่เห็นไม่เห็น โอ้โหขนาดนั้นมีคนเกี่ยวฟางอยู่ เหมือนต้นฉบับเป๊ะเลยเราจะเข้ามาฟาร์มของก่อนอย่าเพิ่งบวกฮะโอ้โหต้องมาไขกุญแจด้วย เอออะไรวะเนี่ยไม่ได้ยินปะไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ตรงนี้มี เงิน500โหดมากแล้วก็กระสุนอีก โอเคแล้วข้างหลังนี้คือมีคนเกี่ยวข้าวอยู่ฉะนั้นเราจะอ้อมไป เอ๊ะ เจ็บไหมพี่ใครอยู่ไหม พี่ใครอยู่ไหมไม่เดินปะไม่เดินมาไปนะ ไม่ผมไปนะ ไม่เดินมาผมไปนะ เรา take down ได้ปะเนี่ยคนเนี้ย เราน่าจะ take down ได้ผมอยากลองดูอะ แต่มีดเราใกล้หมดแล้วนะ อันนี้ไงได้ เอ้ยโอ้โหเราเล่นสายรอบเลนได้อย่างโคตรโหด แล้วนี่คือ เป็นเงินสวย แล้วก็เฮ้ยเสียเลยวะ มันจะอยู่ข้างบน ได้เงินรัวๆเลยตอนนี้ โอเคขอย่อมาก่อนตอนนี้ <laughs> ผมจะยังไม่บวกแล้วกันอ่ะคือแบบอย่างน่ากลัวมากแค่มอนตัวแรกเราก็แทบจะสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ เราอ้อมมาฝั่งนี้ แล้วบ้านหลังนี้คือไปได้ขอเข้ามาฟาร์มของก่อนได้ปะ เดี๋ยวค่อยแบบค่อยไปบวกดีๆนี่มีกองอยู่ โอเคเจ๋ว โอ้โหห้องนี้เป็นห้องนักล่าด้วย โอเคผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมอยากบวกมากแต่ผมหาแบบขอหาเหลี่ยมก่อน ถ้าเกิดอิงตามภาคต้นฉบับนะ ผมจะปาระเบิดอัดกลางวงเนี่ยแต่คือ ช่างมาละกัน ช่างมาละกันตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยว
Here we go.
โอเคเตะไปก่อนทีนึง หมา เตะไปก่อนทีนึงสวยบูแหลกครับบูแหลกบูลังผาน นี่คือบัตรมากเดี๋ยวโอ้โห reload โคตรนาน โอเค จิมบิดเกินแล้วแบบ ติดอันนั้น เตะแบบอีกทีนึงโอ้โหยังโหดมากตอนนี้เฮ้ยโอ้โหเตะแล้วตายเตะแล้วตายลงเลยยังโหดมากเดี๋ยวถ้าเกิดเราเข้าบ้านหลังนั้นจะเข้า cutscene เรื่อยแต่ผมเข้านี้ก่อน มาเฮ้ยเดี๋ยวใครมานั่งตรงนี้ใครนั่งตรงนี้ จริงป่ะ เตะไปก่อนทีนึงสวย โอ้โหทีนี้คนตายเยอะเลย โอ้โหชิบหายละผมชิบหายหนักมากตอนนี้ เพราะเตะอีกทีนึง เดี๋ยว cutscene เลยวะเนี่ย <laughs> มาแล้ว แย่แล้วตอนนี้ผมจะเข้ามาฟาร์มของก่อน โอ้โห โอ้โหไม่น่ากลัวอย่างนี้วะปกติไม่กลัวอะไรขนาดนี้นะ เอ้ยออกไปก่อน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 มาผมจะเข้าบ้านหลังนี้ผมจะเข้า cutscene ได้ปะยังไง cutscene มาแล้ว บ้านหลังนี้มีลูกซองอยู่จำได้ อ๋อตอนแรกผมนึกว่าลากตู้บังประตูเอาไม้บังอย่างนี้เฉย โอ้โหเหมือนกันเดะนี่ไงมาแล้ว <laughs> ขนลุกว่ะขนลุก มาก
Oh, you gotta be kidding me.
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมแบบกลับมาวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ โอเคโอเค โอเคเอ้าเอาตีเขี่ยก็ได้ดีกว่า นึกว่าจะมีฟันอย่างเดียวโอเคได้กระสุนมากระสุนเพียบเลย ขอขึ้นชั้นบนก่อนเอ้ยเอาตู้บังไว้บังไว้บังไว้อย่าเข้ามาสู สวย เอ้ยชิบหายแล้วมาเลยจีเข้ามา แย่แล้ว แล้วตอนนี้ มาได้ลูกซองมาแล้วลูกซองเลขอะไรวะเลขสามเลขสามอุ้ยชิบหายแล้ว อุ้ยโอ้โห โอ้โหยิงไม่ทันขอโทษ โอเคโอเคเราผลักได้ลงไปก่อนไปก่อนสวยแล้วก็ควักปืนนี้ออกมา เราต้องมาทางนี้ เดี๋ยวได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เราอย่าใช้มีดเราหมดแล้ว ขอกลับมา ฝันด้วยก่อน ไอ้ตัวนี้ก็มีบันไดที่หว่าแย่ละโอ้โห ขอคว้านี่มาก่อน โอ้โหยิง สักนัดหนึ่งสวย แล้วก็ เอาปาระเบิดแฟลชก่อนเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ควักมาแล้วไหนควักมาแล้ว ชิบหายละขอเก็บก่อน สวยสวย พอยิงนัดเดียวพอ รู้สึกว่าทางนี้จะเป็นทางเข้าทางเดียวที่เราพอจะรอดได้ตอนนี้ ชิบหายละยิงไม่โดนเลย เอ้ยชิบหายแล้วลงก่อนลงก่อนไม่ไหว มาล่างก่อนเฮ้ยโอ้โหโดนฟันรัวๆเลย โอเคโอเคจู้ก่อนจู้ก่อน โอ้โหกระสุนเราเยอะนะแต่ตอนนี้คือลูกซองนัดสุดท้ายแล้วอ่ะอย่าเอ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่เงินนี่เงินเก็บเงินมาเก็บเงินมา แล้วก็ สวยเตะไปก่อนทีนึง เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแทงเกือบตาย อยู่กันอยู่ก่อนดิฮะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่สิ ยูดมา โอ้โหเลือดเต็มเลยนี่กับดักใช่ไหมเนี่ย โอ้โห reload นานจัด reload นานแบบนานจัด เดี๋ยว เอานี่ไงได้แล้ว เตะไปก่อนทีนึงสวย สวยสวยโอ้โหโดนปลารัวเลยเห็ดสีเขียวเห็ดสีเขียวนั่นโอ้โหไข่ไก่เอามาปาหัวคนได้ มาจูมาจูมา เหล่งยากจังวะ เหล่งยากจังวะ โอเคผมไม่เข้าละน่ากลัวเลื่อยอยู่ขึ้นบนก่อน <laughs> ตอนนี้คือจุกคิงอะตอนเนี้ย แต่ผมปฏิญาณว่าผมต้องฆ่าตัวเลื่อยให้ได้ ลงไปลงไปห้ามขึ้นมาห้ามขึ้นมา เฮ้ยระฆังดังเมื่อกี้ระฆังดังวะเนี่ย โอเคระฆังดังแล้ว โอ้โหผมไม่ได้ฆ่าเรื่อยแต่คือระฆังดังแล้ว นี่ไงคือถ้าระฆังดังคือทุกคนจะไปรวมกันที่โบสถ์ <laughs> ผมยุกชิงอ่ะผมไม่ได้สู้ดีเลยแต่คือมันยากอ่ะเราไปยืนประจันหน้านี่คือยากมากอ่ะ จะบอกว่าจบแล้วอ่ะจบตามภาพต้นฉบับแล้วป่ะ เพราะว่าจบตรงนี้คือจะขึ้นโลโก้เลย โอ้โหทุกคนเมินเราหมด
Saddler Todopoderoso.
โอ้โหนี่ช่องบทสวดใช่ไหมเนี่ย นี่ไงทุกคนเขาบวชจริงด้วย โอ้แล้วก็ หันมามองหน้าเราแล้วก็ ปิดประตู <laughs> เอาล็อกประตูด้วย <laughs> จบแล้วปะ demo โอ้โหแล้วคือเรา ยิงตายไปหลายคนเลย
Where's everyone going? Bingo?
ทุกคนไปไหนกันเล่นปิงโกเหรอ <laughs> ทำไมลีออนภาคนี้มัน แบบ มันตบมุกโบ๊ะบ้าอย่างงี้วะ <laughs> อย่างชอบมากอะ Resident Evil 4 เยที มัน สนุกมาก สนุกมากจริง ยังไงผมใช้เวลาเล่นไปทั้งหมด14นาทีกว่าคือแบบ อย่างชอบอะอย่างชอบมากอะ โอเคก็ จบไปก่อนนะ demo แต่คือ ผมจะไปเล่นนอกรอบแล้วกันคือผมอยากฆ่าไอ้ตัวเลื่อยให้ได้โอเคเอาไปเจอกันตัวเกมเต็มกับผม ยังไงก็ขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับ GG ครับ